ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดภัทราราม ในวันนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดภัทราราม มีนโยบายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความเจริญงอกงาม ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้ได้รับพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา 2. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา
ก่อนอื่นนะครับ ผมขอชื่นชมก่อนนะครับ ชื่นชมเด็กๆลูกหลานของพวกเราทุกคนนะครับ เขามีความพร้อม นะครับมีความพร้อมต้องการที่จะ อยากเล่นกีฬา อยากสนุกสนานจาก กับเพื่อนฝูงนะครับ หลังจากที่ว่า ลูกหลานนะครับ อยู่ในบริเวณศูนย์เล็กๆในรั้ว ในกรอบ นะครับ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมในการแข่งขันกีฬา ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชมเชยนะครับและก็ผมชมเชยผู้ปกครองทุกคนครับ ที่เรามีความตระหนักและก็รู้สึกมีความตื่นตัวนะครับ ปลูกฝังค่านิยมเรื่องของการเล่นกีฬาการมีน้ำใจอะไรแบบนี้เด็กสามารถเราจะสอนให้ได้เลยเพราะว่า ถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้เด็กขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าหนึ่ง การมีน้ำใจ ของการเป็นนักกีฬานั้นเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องก็ฝากไปยังครูพี่เลี้ยงตลอดถึงผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกเอาไว้ ฝึกให้เด็กการเจริญเติบโตของเด็กต่อไปในวันข้างหน้านะ จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กเองนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้สื่อเรื่องของการเล่นกีฬาเนี่ยครับทุกช่วงวัยของเด็กเนี่ยครับสามารถที่จะ สร้างเป็นภูมิคุ้มกันได้นะครับ และกับประการที่สำคัญนะครับให้เขารู้นะครับนี่คือ เวลาวิ่งเนี่ยครับนี่คือชนะเหตุผลที่ชนะมันเป็นอย่างไรเราอธิบายก็ได้นะครับและการผิดพลาดการรู้จักให้อภัยผู้อื่นอะไรแบบนี้นะครับเราต้องบอกนะครับต้องบอกได้สามารถที่จะสอนให้เด็กได้เรียนรู้ได้นะครับ และการเพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยนะครับมีความอดทนและก็มีสมาธิ และก็ยินยอมปฏิบัติ ตาม ครูพี่เลี้ยงนะครับหรือว่าตามที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ได้สอนให้กับเด็กได้นะครับสิ่งเหล่านี้ เด็กจะได้เรียนรู้จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ที่ครอบครัว นะครับผู้ปกครองสามารถที่จะสังเกตได้นะครับ สังเกตเด็กได้เอาลองยกตัวอย่างว่าเด็ก เวลาไม่ไปโรงเรียนสักอาทิตย์นึง นะครับไม่ได้ไปโรงเรียนเลยไม่ได้ไปที่ศูนย์เลย นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเราเนี่ยเด็กจะมีความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าว่าเด็กได้ไปโรงเรียนทุกวันทุกวันอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งมีหนึ่งเรื่องที่เขาจะมาเล่าให้กับเราได้บอกให้กับผู้ปกครองได้ตรงนี้ต้องฟังผู้ปกครองด้วยนะครับว่าถ้าว่าวันนี้นะ ครูพี่เลี้ยงเด็กคุณครู สอนอะไรมาบ้างไรวันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้างนะครับนั่นคือเป็นกิจกรรมให้เด็ก เขาเรียกว่าหลัก และก็มีความผูกพันนะครับกับโรงเรียนให้มันมากอันนี้นะครับอันนี้ต้องขอฝากผู้ปกครองไว้ด้วยนะครับ และก็ประเด็นสุดท้ายนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กปฐมวัยนะครับ ได้แสดงออกในการ มีเขาเรียกว่าการพัฒนาการนะครับการมีพัฒนาการต่างด้านทั้งสี่ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านสังคมและปัญญาด้านอารมณ์นะครับและก็ด้านสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กขนาดนี้นะครับ การแข่งขันหนูน้อยปฐมวัยประจำปี 2565 ขออำนวยพร ให้การดำเนินงานและการขอพรจาก ตารุ่งอินและกตารุ่งเย็นนะครับอดีตเจ้าวัดวัดบ้านแหลมกรวดที่ คุ้มครองปกปักรักษา ลูกหลานของพี่น้องตลอดถึงพี่น้องผู้ปกครองทุกคนทุกวันนี้นะครับ ให้ประสบความสำเร็จและกับเป้าหมาย ขอให้ทุกท่านนะครับประสบในความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากครับ
เอา1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคขอบคุณครับ เอาเด็กๆเย่เร็วเด็กๆเย่เร็ว
เอาสีชมพู
เอ้ยต้องบอกสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้ สีชมพู สีเหลือง สีชมพู สีเขียว โอ้เด็กคนนี้ฉลาดเว้ยสีน้ำเงิน
ไม่มี
ดูเลยตาดูกันเลยดูเอา
ที่สอง ขอบคุณครับ